แดนผีดุ ที่วัดปราสาทนนทบุรี วัดปราสาท นับว่าเป็นโบราณสถานแห่งชาติแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนบางกรวยไทรน้อย ตำบลบางกร่าง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี เป็นวัดสังกัดมหานิกาย วัดปราสาทได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เป็นปีที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองแก่พม่า วัดปราสาทสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย รัชสมัยพระเจ้าปราสาททอง เสด็จมาตั้งพลับพลาเพื่อขุดคลองลัดจากวัดท้ายเมืองถึงปากคลองบางกรวย หน้าวัดเขมาภิตาราม และเป็นสถานที่ระดมพล เพื่อเตรียมทัพไปรบกับพม่าที่กรุงศรีอยุธยา ในอุโบสถเป็นศิลปกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีสภาพสมบูรณ์แบบมหาอุด ลักษณะโบสถ์จะโค้งตกท้องช้าง อันเป็นเอกลักษณ์ของโบสถ์สมัยอยุธยา คือผนังด้านข้างทั้งสองด้าน ไม่มีหน้าต่างด้านหน้า มีประตูทรงปราสาทประดับลวดลายปูนปั้น ด้านหลังไม่มีประตู มีเพียงช่องแสงเล็กๆ ตรงผนังด้านหลังพระประธานหนึ่งช่อง เพื่อให้แสงสว่างกระจายไปรอบองค์พระประธาน เสมือนรัศมีอันเจิดจ้า ทำให้ดูมหัศจรรย์อย่างวิเศษสุด หลังคาด้านหน้าเชิดขึ้นเล็กน้อย ฐานเป็นเส้นโค้งแบบเดียวกับหลังคา หน้าบั้นจันจำหลักสวยงาม ภายในอุโมงค์มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องทศชาติ เขียนด้วยสีฝุ่นงดงาม พระประธานและพระพุทธรูปจัดเป็นหมู่รอบองค์พระประธาน ดูจากฐานชุกชี เป็นศิลปกรรมสมัยอยุธยา ส่วนพระประธานเป็นศิลปะอู่ทอง จึงไม่ได้สร้างขึ้นมาพร้อมกันในสมัยอยุธยา เช่นเดียวกับวัด โบสถ์แห่งนี้ยังมีสภาพที่สมบูรณ์และงดงาม อีกทั้งมีขนาดพอเหมาะกับชุมชน และจำนวนพระสงฆ์ที่ทำสังฆกิจ นอกจากนี้ยังมีธรรมาสน์สร้างในสมัยอยุธยาตอนกลางถึงปลาย ตั้งอยู่ที่ศาลาการประเรียน พระประธานในพระอุโบสถ มีพุทธลักษณะที่งดงามมาก ปางสมาธิ หน้าตักกว้าง สามจุดเจ็ดเจ็ด เมตร สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในสมัยอู่ทอง หรืออยุธยาตอนต้น และภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนด้วยสีฝุ่น ผสมกาวแบบโบราณ วัดปราสาทจึงเป็นวัดที่ควรค่าแก่การศึกษาอีกแห่งหนึ่ง และเชื่อกันว่าขออะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเป็นมงคลก็มักจะได้ตามนั้น นอกจากนี้ยังมีธรรมาสน์สมัยโบราณ สร้างสมัยอยุธยาตอนกลางถึงปลาย งดงามมาก ตั้งอยู่ที่ศาลาการประเรียน ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่หรือพระสงฆ์เพื่อขอชมเพื่อการศึกษา และเพราะความเก่าแก่ ทำให้มีเรื่องหลอนๆ วัดนี้จัดได้ว่าเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ ที่เขาร่ำลือกันว่าผีดุ โดยวัด เคยเป็นค่ายทหารมาก่อน รวมทั้งยังเคยเป็นลานไว้สำหรับประหารนักโทษในอดีตอีกด้วย วัดปราสาทถือเป็นวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย นอกจากพระพุทธรูปพ่อใหญ่ หรือพระเจ้าปราสาททองแล้ว ยังมีรูปเหมือนหลวงปู่สน พระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกด้วย โดยว่ากันว่าแต่เดิมวัดปราสาทใช้เป็นที่ซ่องสุมกำลังทหาร ในยุคสมัยอยุธยา และเชื่อกันว่าสถานที่แห่งนี้ น่าจะเคยถูกใช้เป็นลานประหารนักโทษเก่ามาก่อนด้วย นอกจากวัดปราสาทจะมีชื่อเสียงเรื่องความเก่าแก่และสถาปัตยกรรมที่สวยงามแล้ว ที่นี่ยังมีเสียงเล่าลือว่าผีดุมาก เรื่องราวความหลอนภายในวัดนั้น มีให้พูดถึงอยู่หลายจุดด้วยกัน ดังต่อไปนี้ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองเฮียน ก่อนวันที่สิบหกและวันที่หนึ่งของทุกเดือนจะมีผู้คนมาขอเลขเด็ดกับเจ้าแม่ตะเคียนมิเคยขาด บางรายโชคดีถูกหวยรวยเบอร์ ได้โชคได้ลาภกันไปก็มาก แต่อีกด้านหนึ่ง ใครก็รู้ว่าศาลแห่งนี้นั้นเฮี้ยนอย่าบอกใคร ชาวบ้านที่เจอมักจะเล่าตรงกันว่า ช่วงโพล้เพล้หรือช่วงหัวค่ำ เวลาเดินผ่านศาลมักจะเห็นเป็นผู้หญิงแต่งชุดไทย ยืนอยู่บริเวณใกล้ๆกับศาล หรือบ้างก็ว่า ชาวบ้านเดินผ่านศาลและมองเข้าไป พบเห็นเป็นกลุ่มควันที่ลอยออกมาจากต้นตะเคียน เมื่อเพ่งมองดูควันนั้น กลับเห็นเป็นหน้าของผู้หญิงลอยออกมาก็มี เรียกว่าพอนึกภาพตามแล้วอดขนหัวลุกไม่ได้เหมือนกัน ตำนานศาลพระนางอุสาวดีเทวี เรื่องเล่าของคนโบราณบอกว่า เดิมทีก่อนจะสร้างศาลแห่งนี้ขึ้นมา เคยมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบๆวัด ฝันถึงแม่นางคนหนึ่ง หน้าตาสะสวย พอมีคนฝันคนเจอกันบ่อยๆ จะเรียกผู้หญิงคนนั้นว่า แม่นางคนสวย แต่พอไปสืบประวัติดู ก็เข้าใจได้ว่า ผู้หญิงคนนั้น ท่านน่าจะเป็นชายา หรือสนมของพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งมีสถานะเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้มาก่อน โดยเมื่อก่อน เรือนของท่านจะตั้งอยู่ทางด้านหลังวัด เมื่อทราบดังนั้น ชาวบ้านที่เชื่อและศรัทธาจึงช่วยกันตั้งศาลขึ้น แล้วให้ชื่อว่า ศาลเจ้าอุสาวดีเทวี โดยบริเวณที่ตั้งศาล พอตกดึก บรรยากาศจะวังเวงและน่ากลัวมาก มีคนเล่าว่า บางคืนมีคนเห็นเจ้าแม่ออกมาเดินไปเดินมาตรงแถวแถวบริเวณนั้น หรือใครที่ผ่านวัดมาไม่เคยรู้เรื่องราวของที่นี่มาก่อน เห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยนั่งอยู่ใกล้ๆกับศาล จึงคิดว่าเขามาถ่ายหนังกัน ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร มารู้อีกทีว่าที่เห็นนั้นเป็นเจ้าแม่อุสาวดีเทวี ก็ถึงกับขนหัวลุกกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ที่ผ่านมายังเคยมีคนเล่าว่า หากมีใครไปแสดงกิริยาวาจาจ้วงจาบหยาบคาย ไม่เคารพผู้เป็นเจ้าของสถานที่ ก็มักจะพบกับเหตุการณ์แปลกๆ เจอสิ่งลี้ลับหนักเบาไม่เท่ากัน จนผู้ที่ไปลบหลู่ต้องกลับมาขอขมาพร้อมธูปเทียนเสมอๆ โดยที่ปัจจุบันศาลเจ้าแม่อุสาวดีเทวีนั้นได้ย้ายไปอยู่ทางด้านหน้าวัดแล้ว ติดกับถนนใหญ่ ศาลาเก็บศพโบราณ หากใครเคยไปวัดปราสาท ก็จะเห็นกุฏิไม้และศาลเจ้าเก่าๆ สภาพผุพังอยู่หลายหลัง โดยที่ในแต่ละหลังก็ล้วนแต่มีเรื่องเล่าทั้งนั้น เคยคุยกับชาวบ้านที่อยู่ละแวกวัด ว่าวัดปราสาทยังมีโรงเก็บศพเก่าที่ปลูกเป็นศาลาไม้ไว้หลังหนึ่ง ซึ่งเดิมทีทางวัดตั้งใจจะบูรณะใหม่ มาเป็นศาลาให้พระและชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ แต่ปรากฏว่าก่อสร้างยังไงก็ไม่เสร็จ เพราะมักจะเกิดเหตุบางสิ่งบางอย่างมาขัดขวางอยู่เสมอ ว่ากันว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะอาถรรพ์ของศาลาเก่าแห่งนี้ก็ได้ กุฏิหลอน เรื่องเล่าของพระที่เคยมาผูกคอตาย มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระที่เคยมาเสียชีวิตที่วัดแห่งนี้ แต่วิญญาณของพระสงฆ์รูปดังกล่าวก็เป็นที่พูดถึงกันไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเหล่าพระเณรที่อยู่รวมวัดหรือชาวบ้านที่อยู่แถวนี้ ที่ต่างเคยพบเจอวิญญาณของผู้ตายออกมาปรากฏตัวหลอกหลอนอยู่บ่อยๆ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปหลายปีแล้ว ปัจจุบันคงไม่ค่อยมีใครพบเจอเหมือนแต่ก่อนแล้ว ป่าช้าด้านหลังวัด เป็นที่เลื่องลือว่าป่าช้าด้านหลังวัดนั้น เมื่อก่อนน่ากลัวอย่าบอกใคร แต่เดิมสภาพตรงนี้คือป่าช้าที่คนสมัยก่อน เอาศพมาฝัง และใกล้ๆกันก็มีโกดังเก็บศพที่เป็นเพลิงสังกะสีอยู่เก่าก่อน โดยชาวบ้านที่อาศัยอยู่ด้านหลังวัด เวลาเดินผ่านป่าช้า ก็ต้องพากันขนหัวลุกเป็นแถวๆ บ้างเล่าว่าเห็นเป็นร่างของใครไม่รู้ มานั่งยองๆอยู่ตรงโกดังเก็บศพ หรือเห็นเป็นลักษณะเหมือนคนคลุมผ้าห่อศพสีขาว ลอยละล่องตามมาก็มี นอกจากนี้ยังเคยมีผู้ที่ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ผ่านไปที่วัดแถวนั้นโดยบังเอิญ และได้พบเจอกับความหลอนเข้าเต็มๆ โดยชายสองคน ได้ออกไปปั่นจักรยานในตอนกลางคืน และขี่ไปโผล่ที่วัด ในขณะที่กำลังงงกับเส้นทางที่มาเขาทั้งสองก็ได้พบกับร่างผู้หญิงคนหนึ่งที่บริเวณหลังโบสถ์ ใส่ชุดโบราณเหมือนพวกชุดทาสในเรือนสมัยก่อน เดินวนเวียนไปมาซึ่งเวลาที่พบนั้นประมาณห้าทุ่มได้ จนทั้งสองตัดสินใจได้ว่า คงไม่มีผู้หญิงคนไหน มาแต่งตัวโบราณแล้วเดินวนในวัดตอนนี้แน่ ทำให้ต่างคนต้องปั่นจักรยานหนีหัวซุกหัวซุนออกมาจากวัดแล้วไปตั้งกระทู้เล่าประสบการณ์หลอนในเว็บพันทิปเลยทีเดียว และนี่คือเรื่องราวความน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งย่านนนทบุรีที่ยังคงความน่ากลัวนับจากอดีตจนมาถึงปัจจุบันนี้ ต่อเมื่อเวลาผ่านไป ทางวัดได้มีการปรับปรุงพื้นที่นำโกดังเก็บศพมาใช้เป็นที่เก็บของแทนความน่ากลัวต่างๆจึงค่อยเลือนรางหายไปบ้าง แต่ก็ยังคงเป็นวัดที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปลองดีหรือแม้แต่ผ่านไปในยามค่ำคืนอยู่ดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ